สวัสดีครับจากร้าน Varith Audio and Access นะครับ คันที่เห็นเป็นอ่า Audi Q ไฟว์ นะครับ ประมาณปี สิบถึงสิบสอง นะครับอ่าให้ดูก่อน อ่า คันนี้ก็มาทำเป็นระบบ interface นะครับ ก็คือใช้จอเดิม เพื่อ input อ่าฟังก์ชันต่างๆเข้าไปนะครับ ดั้งเดิมมาไม่มีกล้องนะครับ ก็ทำการ add เข้าไปแล้ว แล้วก็ในส่วนของอ่าดิจิตอลทีวีก็ add เข้าไปแล้วอ่ามาดูการใช้งานเลยกัน อ่าตอนนี้เราก็อยู่ในหน้า เอฟ เอ็ม มันนะครับ ทีนี้เราจะไปในหน้าของตัวระบบ interface นะครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าไป media เพื่อไปเลือกค่าตั้งค่าเป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เพราะเรา input ไปทาง เอ ยู เอ็กซ์ ของรถ เรื่องเสียง อ่า ทีนี้ เราก็จะกด Navi แช่ไว้นะครับ เพื่อจะสวิตช์ภาพไปในหน้าของตัวดิจิตอลทีวี อ่า เราก็อยู่ในหน้าของดิจิตอลทีวีแล้วนะครับ การ control ทีวีนะครับ ใช้จากรีโมทนะครับ อ่า อ่า ปรับเสียงได้เหมือนเดิมนะครับ จาก volume multi ที่ฟังก์ชันที่พวงมาลัย
เมื่อความมืด คือจุดสิ้นสุดของวัน
There is a light shining for you.
Vivo วี ยี่สิบเจ็ดห้าจี Aura Portrait เผยทุกเฉดที่เป็นคุณ
อ่าทีนี้เราจะเข้าเกียร์ถอยนะครับ
มาม่าต้มยำกุ้งเปรี้ยวแซ่บจัดจ้าน
ครับเข้าเกียร์ถอยแล้วปั๊บ
โจ๊กครับใหม่โจ๊กครับรสมาม่าต้มยำกุ้งเปรี้ยวแซ่บรสมาม่าหมูสับหอมหมูสับแบบเดียวกันอร่อยเหมือนกันเป๊ะมาม่าโจ๊กครับอร่อย
อ่า ฟังก์ชันกล้องหลังก็ปรากฏเป็นแบบ auto นะครับ พร้อมเส้นหมุนตามพวงมาลัยนะครับ
รอเธอจนปวดหัว
อ่า ทีนี้เราเข้า P ครับ โอเค เรากลับไปหน้าเมนูเดิมนะครับ โดยการกด อ่า Navi หนึ่งครั้งปล่อยนะครับ ก็จะกลับมาในหน้าเมนูเดิม โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับกับร้าน Varith Audio and Access อยู่ถนนนวมินทร์เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด สอง สาม สี่ สาม สี่ สาม สาม สอง ขอบคุณครับ